คลิปนี้จะพามาดูวิธีการเชื่อมต่อนะครับ ตัวแอปพลิเคชันกับตัวกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับผมก็อันดับแรกครับโหลดแอปนี้เลย แอปชื่อว่า GT7 Connect นะครับโหลดเสร็จปุ๊บนะครับกดเข้าไปที่แอปได้เลยครับ พอกดเข้ามาปุ๊บหน้าแอปจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมจะสังเกตว่าตรงนี้นะฮะนี่ มันจะเป็นสีแดงๆอยู่เลย คือยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ เราจะกดเข้าไปเชื่อมต่อก็กดเข้าไปได้เลย เลือกอันที่สองที่เป็นรูปรูปสัญญาณ Wi-Fi นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยบางบางรุ่นโทรศัพท์บางรุ่นตัวนี้มันก็จะขึ้นสัญญาณมาเลยนะครับ ถ้าไม่ขึ้น เราก็กด refresh ได้นะครับ โอเค พอขึ้นมาแล้วนะครับ กดที่ตัว บลูทูธตัวนี้ได้เลย ที่ตัวเชื่อมต่อได้เลย มันจะทำการค้นหาและจับคู่กัน นี่ครับ พอมันเจอปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นนะนับถอยหลัง สามสิบ วิ นี่คือเวลาที่เราจะต้องกดยืนยันที่ตัวกล่องนะครับ สามสิบ วินี้ปุ่มซ้ายมือนะครับ กดปุ๊บ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผม และ ตรงนี้กดโอเคได้เลยนะครับ แค่นี้เองครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ขึ้นเป็นสีเขียวแล้ว เรื่องของการเชื่อมต่อก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย ทีนี้เราลองมาดูว่าพอเชื่อมต่อไปแล้วการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับ อยู่หน้าโหมด เอ ไอ นะครับ เห็นไหมอันนี้พอผมเปลี่ยนไปล็อกคันเร่ง เห็นไหมครับ หน้ากล่องก็เปลี่ยน เห็นไหมครับ เปลี่ยนได้หมดเลย โอเค ฝากไว้นะครับกับตัวแอปพลิเคชันนะครับ นี่คือวิธีการเชื่อมต่อครับ ไม่ยากครับผม